พระคาถาบูชาหน้าคระบทนี้ใช้สำหรับเสี่ยงโชคโอมเอหิพญานาคสุปันนานังสิทธิชะนะจิตตังอุมะโชคราจงบังเกิดบทนี้ใช้สำหรับค้าขายเมตตามหาสเสน่ห์เอหิพญานาคสุปันนานังพุทธโธพัจขวาพุทธังสิทธิชะนะจิตตังธรรมังสิทธิชะนะจิตตัง สังขังสิทธิชะนะจิตตังอิติปิโสภัควาพุทธมัดใจโมเรียกมาบ่วงทัพพระนาคาเยติโอมประสิทธิเมบทนี้ใช้สำหรับการพูดกันภัยเอหิพญานาคาสุป,ปันนานังสิทธิชะนะจิตตังอิติปิโสภัควาพุทธังปิดธรรมังปิดสังขังปิดมะ